วันนี้เราจะมารวบรวมร้านที่รับผลิตเสื้อผ้าในงาน GFT สองพันยี่สิบห้า จะมีร้านไหนน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ร้านแรกกับใครที่อยากจะผลิตเสื้อยืดต้องเคยเห็นร้านนี้กันมาบ้างกับร้าน Awesome Skin นอกจากเสื้อยืดแล้วก็ยังมีเสื้อในแบบอื่นๆอีกด้วย หรือใครที่อยากจะหาผ้าคอตตอนหลากหลายสีก็ต้องร้านนี้ โอ ดับเบิลยู Textile ซึ่งขั้นต่ำซื้อผ้าสีละหนึ่งพับ โดยที่นี่มีซับให้ครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบ หน้าร้านก็จะอยู่ที่วัดสน ต่อมากับใครที่อยากผลิตเสื้อผ้ายีน เรามี สาม ร้านมาแนะนำร้านแรกกับเจชัยรับผลิตขั้นต่ำสองร้อย ตัว นอกจากกางเกงยีนก็ยังมีเสื้อแจ็คเก็ตยีนอีกด้วย ต่อกันที่ร้านที่ สอง กับร้าน House Tank ที่รับผลิตขั้นต่ำ แปดสิบ ตัวต่อแบบต่อสีคละไซส์ได้ สาม ไซส์ ต่อที่ร้านที่ สาม กับร้านเทน รับผลิตขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ตัวต่อแบบต่อสี และถ้าใครที่ชอบใส่เสื้อฮูดเสื้อแขนยาวแบบนี้ก็ต้องร้านนี้เลย Hoodie Studio ที่ผลิตขั้นต่ำ สามสิบ ตัว หรือจะเป็นเสื้อผ้าและกางเกงแฟชั่นเท่ๆแบบนี้ก็ต้องแฟชั่นไบรับผลิตขั้นต่ำร้อย ตัว ซึ่งนอกจากพวกเสื้อผ้าแล้วก็ยังมีกระดุมและป้ายต่างๆ มาที่กระดุมของ บี บี ที ที่เขาจะเป็นโรงงานมีกระดุมหลากหลายแบบ มีแบบที่สามารถเลเซอร์ชื่อแบรนด์และโลโก้ได้ ผลิตขั้นต่ำพัน เมตร หรือจะเป็นกระดุมธรรมดาแบบนี้ก็สามารถซื้อเป็นห่อแบบนี้ได้เลย มาต่อกันที่ป้ายกับวงเอก เป็นโรงงานที่รับออกแบบและผลิตป้ายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นป้ายกระดาษสติกเกอร์ต่างๆ ป้าย label packaging เรียกได้ว่าเป็น one stop service โดยรับผลิตตั้งแต่หลักร้อยชิ้นเลย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครที่อยากจะเริ่มทำแบรนด์เกี่ยวกับเสื้อผ้า และไม่รู้จะเริ่มยังไงดี และจะทำร้านไหนดี โดยถ้าใครสนใจแบรนด์ไหนร้านไหนก็สามารถ search ชื่อได้ตามแพลตฟอร์มต่างๆ เลย